ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຢູ່ໃນລາວ ແລະ อยู่ต่างประเทศนะ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุผู้สุคนนะ พอดีเมื่อวานนี้วันที่ สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ พอดีได้มีข่าวข่าวเรื่องเกี่ยวกับอันสามเหลี่ยมทองคำค่ะนะ ออกมาหลายคลิปว่ามีการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ และก็กระทรวงที่การอ่าแข่งบ่แก้วเนาะนะและห้องว่าการส่งเสริมนะการคุ้มครองเศรษฐกิจเขตอันพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเขาได้เฮ็ดหนังสือออกมาแจ้งการนะ เขาเขียนว่านะถึงบรรดาท่านนักลงทุนผู้ประกอบการดำเนินธุรกิจผู้ดำรงชีวิตผู้ออกแรงงานทั้งคนลาวและคนต่างประเทศภายในเขตพิเศษสามเหลี่ยมทองคำที่นับถือนะเรื่องการเปิดแพร่ข่าวใส่ให้ป้ายสีต่อเขตพิเศษสามเหลี่ยมทองคำผ่านสื่อสังคมออนไลน์เนาะอิงตามข้อตกลงว่าด้วยการจัดตั้งและการเคลื่อนไหวของคณะคุ้มครองเขตพิเศษสามเหลี่ยมทองคำนะแขวงและนครฉบับเลขที่ หนึ่งเก้าเจ็ดมาลงวันที่ สิบห้า สิงหาปี สองพันสิบแปดนะอิงตามระบอบกฎหมายว่าด้วยการต้านและสกัดกั้นอาชญากรรมระบบคอมพิวเตอร์ได้ฉบับเลขที่ หก ลงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมปี สองพันสิบห้าเนาะอิงตามผลการตกลงของกองประชุมดำเนินการลบล้างกลุ่มแก๊งฉ้อโกงทางโทรคมหรือคอลเซ็นเตอร์เพิ่นว่าข้ามชาติอยู่ภายใต้เขตอ่าพิเศษสามเหลี่ยมทองคำข้างวันที่ เก้า สิงหาปี สองพันยี่สิบสี่เพิ่นนะคณะผู้คุ้มครองเศรษฐกิจแขวงบ่อแก้วขอแจ้งมาถึงบรรดาท่านนักลงทุนและผู้ประกอบการดำเนินธุรกิจผู้ดำรงชีวิตผู้ออกแรงงานและทั้งคนลาวและต่างประเทศภายในเขตพิเศษสามเหลี่ยมทองคำทราบว่า โดยปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายก็คือการตกลงของกองประชุมดำเนินการลบล้างกลุ่มแก๊งฉ้อโกงทางโทรคมหรือคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติอยู่ภายใต้เขตพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเขตพิเศษสามเหลี่ยมทองคำครั้งที่ เก้า สิงหาปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ปัจจุบันเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องได้เอาใจใส่ดำเนินการเคลื่อนไหวตามเวียกการงานวิชาเฉพาะด้วยความรับผิดชอบได้มีการชี้นำขั้นเทิงอย่างใกล้ชิดขึ้นนะแต่ก็มีบางบุคคลที่บ่หวังดีฉวยโอกาสทอดถ่ายคลิปวิดีโอรูปภาพนำใช้ภาพเก่าหรือภาพบ่อนอื่น ໄດ້ໄດ້ມີການຕັດພາບ ຕັດຕໍ່ສຽງ ຂຽນຂໍ້ຄວາມຕ່າງໆ ທີ່ເປັນດ້ານລົບ ແລະ ລັກສະນະໃສ່ຮ້າຍປ້າຍສີ ຈຸດປະສົງແມ່ນເພື່ອສ້າງກະແສຂ່າວທີ່ບໍ່ມີມູນຄວາມຈິງ ແລະ ສ້າງຄວາມເສື່ອມເສຍຕໍ່ເຂດ ທັງສ້າງຄວາມແຕກຕື່ນໃຫ້ແກ່ສັງຄົມຜ່ານທາງສື່ອອນລາຍ ເປັນຕົ້ນແມ່ນ ຕຕ ເຟສບຸກ ຢູທູບ ແລະ ອື່ນໆ. ຕໍ່ກັບບັນຫາດັ່ງກ່າວ ທາງເຂດກໍໄດ້ສົມທົບກັບເຈົ້າໜ້າທີ່ກ່ຽວຂ້ອງດຳເນີນກວດກາສືບຫາຜູ້ທີ່ມີເຈດຕະນາເຜີຍແຜ່ຂ່າວທີ່ມີລັກສະນະບິດເບືອນຄວາມຈິງ ແລະ ສ້າງຄວາມປັ່ນປ່ວນ ຄວາມເສຍຫາຍ ມາຮັບໂທດຕາມກົດລະບຽບເນາະ. ສະນັ້ນຈຶ່ງແຈ້ງມາຍັງບັນດາທ່ານທີ່ມີສະຕິໃນການຮັບຂ່າວ ຕິດຕາມຂ່າວ ແລະ ແຊຂ່າວ ໃຫ້ຕິດຕາມຂ່າວທີ່ເປັນທາງການຂອງເຂດພິເສດສາມຫຼ່ຽມທອງຄຳ ໃນການດຳເນີນການແກ້ໄຂບັນຫານະ ປະຕິການຫຍໍ້ທໍ້ໃນສັງຄົມຕາມລະບຽບກົດໝາຍຂອງ ສປປ ລາວ ຢ່າງເຂັ້ມງວດ ແລະ ຈະສືບຕໍ່ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດຕາມແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມຂອງຕົນ ເພື່ອສ້າງເປັນພົນລະເມືອງໃໝ່ທີ່ທັນສະໄໝ, ຕົວເມືອງແຫ່ງການທ່ອງທ່ຽວ, ການຜະລິດ, ການຄ້າຂາຍ ແລະ ມີຄວາມເຂັ້ມແຂງທາງດ້ານເສດຖະກິດ ເພື່ອປະກອບສ່ວນເຂົ້າໃນພັດທະນາຂອງທ້ອງຖິ່ນເຂດພິເສດສາມຫຼ່ຽມໄດ້ກຳນົດໄວ້ເນາະ ດ້ວຍຫົວໜ້າຄະນະຄຸ້ມຄອງຄຸ້ມຄອງເສດຖະກິດພິເສດ ບຸນທອງ ແສງສີທອງ. ໂອ້ ຟັງເອົາເລີຍເນາະ ຜູ້ໃດທີ່ເອົາພາບຖ່າຍຄລິບວິດີໂອກັບຄວາມແຕກຕື່ນທີ່ອັນແກ້ງຄໍເຊັນເຕີທີ່ລັດຖະບານຫວຽດນາມເນາະ ໄດ້ເຂົ້າມາຈັບກຸມແກ້ງຄໍເຊັນເຕີຢູ່ສາມຫຼ່ຽມທອງຄຳຫັ້ນນະ ເຂົາວ່າໃຫ້ພວກເຈົ້າວ່າພວກເຈົ້ານີ້ບໍ່ມີມູນຄວາມຈິງໄດ້ນະ ຕັດຕໍ່ພາບຄລິບວິດີໂອນະ ແລະ ພວກເຈົ້ານີ້ກະເອົາຄລິບມາເຜີຍແຜ່ຕໍ່ໆ ເຮັດໃຫ້ເຂົາເສື່ອມເສຍ. ເຂົາວ່າເປັນພາບເກົ່ານະ ບໍ່ແມ່ນພາບໃໝ່ນະ. ຂ້ອຍມີຄລິບວິດີໂອມາໃຫ້ພວກເຈົ້າເບິ່ງເດີນະ ຕັດສິນໃຈກັນເອງ.
ເບິ່ງເດີທຸກຄົນເດີ ບໍ່ແມ່ນວ່າຂ້ອຍສ້າງກະແສອອກມາແຕ່ສາມຫຼ່ຽມເດ້ ເຫດການຈິງ ຄົນກັບບ້ານຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ອັນນີ້ຖືວ່າອອກມາຖ້າລົດໄຟແລ້ວ ຍັງເຫຼືອຢູ່ໃນເຕັມ ແລ້ວກໍຄົນທີ່ວ່າມາຈອງປີ້ບໍ່ທັນກໍຫຼາຍ. ຜູ້ໃດຢາກມາກໍໃຫ້ຈອງປີ້ໄວ້ກ່ອນເດີ ມາແລ້ວຊິບໍ່ມີບ່ອນນອນເດ້ ມາແລ້ວບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນລົດນະ. ຝາກເອົາໄວ້ ໄວລຸ້ນໃນສາມຫຼ່ຽມ.
ການເພິ່ນວ່າບໍ່ແມ່ນຄວາມຈິງເດີນະ.
นะพวกเจ้าสร้างความปั่นป่วนนะอันที่จริงแล้วสามเขตพิเศษตอนนี้หันอยู่แบบสงบเสงี่ยบนะก็แค่รัฐบาลของอันเวียดนามเขามาจับแก๊งคอลเซ็นเตอร์กวาดล้างส่งกลับเท่านั้นแหละนะนักล่าเงินหยวนทั้งหลายเขาก็เพียงแต่แตกตื่นย่านถึกจับเขาเลยลั่งไหลอันกันออกมาเพื่อกลับบ้านนะสถานีต่อไปก็คือไทยแลนด์เสื้อไปเนี่ยนะไทยแลนด์ก็เตรียมรับมือรถอาญะแบบนี้ค่ะเนาะเพราะว่าเขาลั่งไหลจากสามเหลี่ยมทองคำบ่แม่นน้อยนะนะ ตอนนี้เต็มนะสามเหลี่ยมทองคำจะกลายเป็น ม่องโลกล่างนะ เพราะว่ามันเป็นที่มองมั่วสุมกันเด้นะ อ่าอบายมุขต่างๆทุกคนฮู้ดีนะคนทั่วโลกเขาฮู้ดีมองนั่นน่ะบางประเทศก็ออกมาเตือนคนประเทศเขาเองว่าห้ามเข้าไปในเขตพิเศษสามเหลี่ยมทองคำอย่างยุโรปบอหรือว่าออสเตรเลียบอนะเขาจะห้ามเป็นพิเศษห้ามบ่ให้คนของเขาเข้าไปนะ แล้วก็ล่าสุดนี่ก็คือนั่นแหละนะ เขาย่านเขาย่านแบบว่าพวกลงทุนหรือว่านักท่องเที่ยวบ่เข้าไปในนั่นอีกนะก็คือเขาก็บอกว่าพวกเจ้าปั่นป่วนบ่มีมูลความจริงพวกเจ้าตัดต่อวิดีโอนะ ซี่ละประเทศที่บ่ยอมรับความจริงประเทศที่อยากปิดหูปิดตาประชาชนทุกเรื่อง ประเทศที่ อ่าย่านความจริงนะประเทศที่ตัวประชาชนเก่ง ติดอันดับเลยแหละเขาบอกเลยติดอันดับเลยนะ ถ้าผู้ใดเบ้าความจริงหรืออย่างออกไปเนี่ยโอ้ยนะฟ้าวนะฟ้าวไปจับเขานะเจ้าเมืองแข่งบ่แก้วนะ คือจิแม่นเจ้าเวยแหละนะเพราะก็เห็นนั้นเจ้าเวยเห็น อ่ามอบอันนี้อย่างกับใบย่องยอให้กับทหารตำรวจอย่างดีนะโอ้เขาก็นึกบ่ออกว่าตกลงนี่ประเทศนี่เป็นของไผตกลงเป็นของเจ้าเวยหรือเป็นของไผงงบ่นะ นี่แหละนะ ย่านเขาย่านได้ย่านแหงว่าบ่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปย่านคนบ่เข้าไปเฮ็ดเปียกย่านทุกสิ่งทุกอย่างย่านเป็นอันเมืองห้างนะเขาจึงออกมาแบบนั้นนะ แต่ความจริงก็คือเขาก็ฮู้ทุกคนนั่นแหละว่าเขาแตกตื่นหนีออกมาเบิดแล้วนะ ประเทศไทยเตรียมรับมือกับเรื่องนี้นะเพราะว่าคนลาวหันหลั่งไหลออก อ่าจาก สามเหลี่ยมทองคำละสถานีต่อไปเสื้อคนนี้ไทยแลนด์นะ เตรียมรับมือเด้อนะ